กระพริบกระพริบอยู่นะครับ เล่นบ่เป็นดอกนะครับ ลืมเบิดแล้ว นี่นะครับ ที่เฮาตามหา ก็สิเป็นพวกตู้เพลงนะครับผม สมัยแต่กี้นี่บ่พลาดนะครับ ว่าแต่มีตู้เพลงหม่องใดให้เฮาไป เฮาก็สิไปเบิดนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ลองถามเพิ่นเบิ่งนะครับ มันเสียเป็นชั่วโมงนะครับ เมื่อก่อนมันก็สิแลกเหรียญมาหยอดนะครับ เพลงละ 10 บาท ตอนนี้ก็เพิ่นเอาเป็นชั่วโมง ชั่วโมงละประมาณ 160 นี่นะครับ ป้ายเพิ่นบอก มีหลายตู้นะครับ ตู้เพลงก็มีหลายตู้ เป็น 10 กว่าตู้พู้นแหล้วนะครับ นี่นะครับ ของเล่น ชั้น 4 นี่ก็สิมีโรงหนังให้เฮาเข้ามาเบิ่งนะครับ ผู้ใดมาอยากมาเบิ่งหนังก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับ นี่หม่องซื้อตั๋วของเพิ่นนะครับผม หม่องซื้อตั๋ว หม่องเลือกที่นั่ง ว่าเฮาสินั่งหม่องใด ตรงนั้นก็สิเป็นพวกขนมนะครับ หรือว่าเครื่องดื่มก็มี หลังจากนั้นเฮาก็สิได้ลงไปนะครับ เบิดธุระเฮาแล้วนะครับ เพราะว่าเฮามาเฮ็ดธุระอยู่ธนาคารนะครับ มาเฮ็ดประกบกรอกประกันอิหยังของเพิ่นนะครับ แล้วก็บอกอันผูกเบอร์นะครับ กับธนาคารนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นของเล่นเด็กน้อยนะครับ ของเล่นลูกนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่อยากเล่นก็ได้นะครับ พอเลโก้ ผู้ใดมักต่อนะครับ บ่แม่นไปต่อราคาของเพิ่นนะครับ เลโก้ต่อนะครับ <laughs> มุกนะครับ มีพวกเสื้อผ้าแบรนด์เนม ผู้ใดสนใจก็มีนะครับ พวกเสื้อผ้าแบรนด์เนม อุปกรณ์เครื่องใช้นะครับ ชุดโส่งขาสั้น โส่งขายาว เสื้อยีน เสื้อแขนยาวให้เฮาเลือก นี่ มีหลายนะครับ นี่ ส่วนนี้ก็สิเป็นโซนรองเท้านะครับ มีรองเท้าให้เฮาเลือกพร้อม ป้าเพิ่นได้หยังเนาะนะครับ กระเป๋าเพิ่นลายดอกได้การขนาดนะครับ ขอโทษนะครับ ถ้าขายติด โซนนี้ก็สิเป็นโซนกาแฟนะครับ ผู้ใดมักกินกาแฟก็มาสั่งกาแฟได้ นี่นะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นรองเท้าอาดิดาส รองเท้าฟุตซอล หรือว่ารองเท้าเดินเล่นนะครับ ชุดอาดิดาสนะครับ โซนนี้ก็สิเป็นแบดมินตันนะครับ เครื่องออกกำลังกาย เครื่องกีฬา มีฟุตบอล วอลเลย์เพียบนะครับ ฮูลาฮูปนะครับ นี่ ตรงนี้ก็สิเป็นลู่วิ่งนะครับ หม่องออกกีฬานะครับ หม่องออกกำลังกาย หลังจากนั้นก็ขอถ่ายเซลฟี่แหน่นะครับ จักหน่อย นี่นะครับ หล่อบ่นะครับ <laughs> หน้าเหลี่ยมขนาด ตรงนี้ก็สิเป็นเต็นท์นะครับ ผู้ใดสนใจเต็นท์ก็มีขายให้ ทางนี้ก็สิเป็นรองเท้า รองเท้าผ้าใบ สวยๆ งามๆ นะครับ รองเท้าวิ่งก็มี นี่นะครับ ชุดเสื้อผ้าเสื้อยืดนะครับ ไนกี้นะครับ โซนนี้ก็สิเป็นไนกี้ อาดิดาสหลายนะครับ นี่ หลังจากนั้นเราก็สินั่งขึ้นลิฟต์ลงมาอีกนะครับ